แล้วคือตอนนี้คนคอมเมนต์ถามหาถึงน้องมาริโมะกันเยอะมากอะศิลาแทบจะโดนทัวร์ลงแล้วว่าครบ1 ปีแล้วที่เราเลี้ยงมาริโมะไว้ ว่าแต่ตอนนี้น้องมาริโมะอยู่ไหนอะทุกคนโทรไปแม่ก็ไม่รับอะทุกคน เหมือนจะเจอว่ะทุกคน ตาดา ใช่น้องมาริโมะจริงๆด้วย ทุกคนพร้อมดูหรือยัง เฮ้ย เห็นปะโอ้ น้องมาริโมะใหญ่ขึ้นมากอะทุกคน แต่ทำไมน้ำแห้งขนาดนี้อะนี่ทุกคน เราต้องมาทำความสะอาดน้องมาริโมะกันก่อนนะ อือหือ อูมามิ ว้าว คือน้องมาริโมะ ว้าว คือจริงๆน้องเป็นพืชที่มีชีวิตนะทุกคนน้องสามารถโตได้ ตุ่มเวฟ ว้าว1 ปีที่เราเลี้ยงไว้ก็จะได้ประมาณนี้เลยทุกคน แต่บอกเลยว่าน้องมาริโมะในคลิปที่ถ่ายไปอ่ะทุกคน น้องเป็นสาหร่ายมาริโมะที่นะทุกคนน้องเลยลอยขึ้นมาแบบนั้นน่ะศิลาก็เลยซื้ออันใหม่มาใส่แทนจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าอันเดิมนิดนึงพอเลี้ยงมาครบ1 ปีน้องก็จะใหญ่ประมาณนี้เลย ว้าวเฮ้ยแต่ไม่อยากเลี้ยงมาริโมะแล้วอ่ะทุกคน1 ปีมันนานไปอ่ะศิลาจะเอาน้องมาริโมะไปแช่แข็งกัน1 อาทิตย์มาดูกันว่าน้องมาริโมะจะเป็นยังไง ตามมาตามมา ขอยืมตู้เย็นหน่อยนะแม่ นี่เลยนะทุกคน แช่ freeze แบบแข็งๆไปเลยอ่ะ1 อาทิตย์ วางลงไปวางลงไป และนี่ก็คือมาริโมะแช่ไว้ในช่อง freeze ครบ1 อาทิตย์แล้วคอมเมนต์มาเตือนหน่อย